ใครที่แบบว่าอยากอยู่ก็อยู่ใครที่อยากไปก็ไปที่เคยพูดเนาะแม่เนาะเราก็พูดเอาความสบายใจของหลายฝ่ายเพราะว่าการทำงานน่ะ มันก็ต้องเป็นแบบนี้อยู่แล้ว สบายใจเป็นหลักถึงจะทำงานได้ถ้าทำงานแบบไม่สบายใจมันก็ทำงานยากนะครับหมายถึงว่าอหย่างกระซางเนี่ยสีนาต่อให้เฮาบอเอาหรือเฮาบออันนี้ FC ก็ต้องคิดเปลี่ยนอยู่แล้วว่าเป็นเพราะนี้หรือเปล่าเป็นเพราะนั้นหรือเปล่าเพราะฉะนั้นแล้วเราพูดเองคือจบอันนี้คือแม่น้องเพลงแม่ของน้องเพลงนะครับ
กะมื้อนั้นแม่หนูพามาแม่นบ่ค่ะมาสมัครกับแม่แพรวกับพ่อบิ๊กค่ะ ที่จุดประสงค์ที่เขามาในหาพ่อแพรวกับพ่อบิ๊กนะคะก็เพราะว่าอยากเป็นหมอลำค่ะ อยากเป็นหมอลำค่ะจนพ่อบิ๊กกับแม่แพรวให้โอกาสหนูให้เขามายืนในจุดนี้แล้วค่ะแล้วก็ได้เขามาแล้วก็ได้มีซิงเกิลเพลงฮอยใจบั้งไฟแสน กะพ่อวิกกับแม่แพรวก็เป็นคนให้โอกาสหนู ค่ะแต่ว่าเพลงบั้งไฟแสนนี่พ่อวิกเป็นคนเลือก คนสร้างขึ้นมา ค่ะขอบคุณพ่อวิกค่ะที่
ค่ะ
สร้างให้หนูได้มีคนรู้จักหนูแล้วก็มีคนรู้จักเพลงฮอยใจบั้งไฟแสน
ค่ะ
สองค่ะแต่ว่าในใจหนูมันก็ต้องจำเป็นต้องเลือก ค่ะ
เพราะตอนแรก น้องเพลงถามบอกว่า คือน้องมันเคว้งคว้าง เมื่อเจอ สถานการณ์ที่ผ่านมานะคะน้องมันก็เคว้งคว้างว่า แล้วหนูล่ะ เพราะว่าถ้าพ่อกับแม่ บ่ได้อยู่นำกันแล้วหนูล่ะ นี่ก็บอกน้องว่า หนูก็ต้องอยู่กับพ่อบิ๊กสิเพราะว่าหนูทำสัญญากับพ่อบิ๊ก ถึงแม้ว่าคำว่าโตเกียวมิวสิก แพรวจะเป็นคนตั้งให้บิ๊กเป็นผู้บริหารดูแลก็ตามแต่ว่าในเมื่อว่าเรายกให้พ่อบิ๊กแล้วยังไงน้องเพลงก็ต้องอยู่กับพ่อบิ๊ก แต่หลังจากนั้น พ่อบิ๊กโพสต์ว่า โตเกียวมิวสิก ให้สิทธิ์ในการเลือกหรือว่าตัดสินใจ ทีเนี้ย น้องก็เลยคุยกับพ่อกับแม่อันนี้ก็ขอให้น้องบอกต่อว่าหนูคุยกับพ่อกับแม่แบบใด
นะคะ หนูก็ปรึกษาพ่อกับแม่ค่ะแล้วก็ถามครูเตอร์ถามพี่ถามแม่แพรวถามว่าหนูต้องอยู่ไสเพราะว่าในเมื่อที่พ่อบิ๊กกับแม่แพรวก็
ถามใครนะลูก
ถามมันครูเตอร์ถามทุกอย่างค่ะถามพี่ๆในวงว่า
อืม อืม
ถามแม่แพรวนี่ล่ะค่ะว่าหนูต้องอยู่จุดใดหรือว่าอยู่จั่งใดเพราะว่าในเมื่อที่หนูมีสัญญาอยู่ค่ายโตเกียวแล้วก็ได้อยู่นำแสงทองฟินแลนด์นำบ่รู้ว่าหนูสิอยู่จุดใดหนูก็เลยถามผู้ใหญ่น่ะค่ะแล้วก็ปรึกษาพ่อแม่ว่าจั่งใด
จ้ะ
พ่อแม่ก็ว่าทำงานสบายใจก็อยากให้อีหล่าแบบว่าทำงานสบายใจก็อยู่ในจุดๆนั้นค่ะ
แต่อันนี้คือสำหรับแพรวนี่แพรวบ่ได้คิดว่าน้องจะอยู่แสงทองฟินแลนด์นะ ไม่ได้อยู่กับแพรวตอนแรกเพราะว่ายังไงก็คือเซ็นสัญญากับพ่อบิ๊กยังไงก็ต้องเป็น ความดูแลของพ่อบิ๊กหรือว่าตามเงื่อนไขในสัญญา แต่พ่อบิ๊กให้โอกาสหมายถึงว่าให้โอกาส เลือกและก็พร้อมที่จะฉีกสัญญาถ้าเกิดว่า น้องอยากอยู่วงอ่ะมันสิมีค่ายอ่ะค่ายกับวงอ่ะ ก็เลยเอาที่น้องสบายใจนะคะเอาที่น้องสบายใจแต่ใดๆคือตอนแรกคือยังไงนี่ก็บอกน้องว่ายังไงหนูก็ต้องอยู่กับพ่อบิ๊ก แต่ในเมื่อพ่อบิ๊กให้โอกาสเลือก แล้วคุณแม่ว่ายังไงคุณแม่
ค่ะตอนแรกก็ ขอให้แม่เท้าความเนี่ยค่ะเพราะว่ามื้อที่ไปก็คือ
ค่ะ
ที่ไปหาบอสเนาะ ที่ไปหาบอสทั้งสองคน ก็ตั้งใจว่าจะไปอยู่แสงทองฟินแลนด์เพราะว่าย้อนว่าใกล้บ้าน ในวันที่12พอดีครบ5 เดือนพอดีเลยตอนนี้ค่ะก็คือเป็นเด็กน้อยที่ครบ5 เดือน ตะเออยู่เนาะค่ะเนาะเว้าถึงว่าเนาะในความตั้งใจของแม่ก็คือว่า อยากให้ลูกเป็นหมอลำ ถามว่า5 เดือนนี้เนี่ย ภายใน5 เดือนนี้จะมีไผฮู้บ่ว่าบอสทั้งคู่จะแยกทางกันก็บ่มีไผฮู้ แล้วก็บ่มีไผที่แบบว่า ภูมิใจหรือว่ามีความแบบว่าดีใจเนาะค่ะ อยากให้ทั้งคู่ได้แบบว่าให้มาแบบ อยากให้เขามาแบบฮักกันคือเก่าแต่ว่าในเมื่อที่มันเป็นไปบ่ได้ แม่ ในฐานะที่เป็นแม่ของน้องเพลงเนาะค่ะก็ ในความสบายใจของลูก ลูกอยากอยู่ไสแม่ก็ให้ลูกอยู่หั้นเพราะว่าลูกเป็นคนที่ทำงาน แต่ถามว่าทั้งสองคนเป็นผู้ที่มีพระคุณทั้งสองคนแต่ว่าสำหรับแม่นี่แม่บ่เลือก แม่เลือกไผบ่ได้แม่ตัดสินใจบ่ได้เพราะแม่ฮักทั้งคนและแม่ฮักทั้งสองคนแล้วก็เคารพ ทั้งสองคน แล้วก็บ่คิดเลยค่ะว่า ในมื้อนั้นที่ไปหาบอสแพรวบอสบิ๊กสิได้มีเพลงฮอยใจบั้งไฟแสนเนาะค่ะ ก็คิดว่าฝันไปพุ่นล่ะ บ่คิดว่าจะมาได้ฮอด <laughs> อยู่จุดนี้ แต่ก็ภูมิใจค่ะ ภูมิใจแรงภูมิใจทั้งสองคนที่สร้างอีหลามา
ขอบคุณพ่อบิ๊กกับแม่แพรวล่ะค่ะที่ ให้โอกาสหนูแล้วก็เอาแบบว่าให้หนูมีซิงเกิลเนาะค่ะ แต่ว่าหนูก็อยากอยู่กับพ่อวิกนำอยากอยู่กับแม่แพรวนำอยากอยู่ทั้งสองค่ะมันเลือกบ่ได้เพราะว่า ตั้งแต่ที่แม่แพรวกับพ่อวิกอันนี้กันเนาะค่ะหนูนอนไห้อยู่4มื้อเพราะว่าหนูคิดมากว่าหนูต้องอยู่ไส ว่าหนูฮักแม่แพรวกับพ่อวิก
ฮักคือกันล่ะลูกฮัก แม่ก็ฮักคือกันฮักทั้งบอสบิ๊กแล้วก็ฮักทั้งบอสแพรว
เพราะว่ามื้อที่หนูเข้ามา หนูก็เป็นเด็กน้อยผู้หนึ่ง ที่บ่มีอิหยังเลยค่ะ ก็จนได้มาอยู่กับได้เซ็นสัญญาอยู่ค่ายโตเกียวมิวสิกแล้วก็ได้เพลงฮอยใจบั้งไฟแสน แต่ว่าก็ออกงานกับทางวงเนาะค่ะงานกับทางวง แล้วก็ หนูมักหมอลำมาแต่น้อยค่ะอีหลีหนูมักหมอลำมาแต่น้อย แล้วก็ จุดประสงค์ที่เข้ามาหาแม่แพรวกับพ่อบิ๊กก็เพราะว่าหนูอยากเป็นหมอลำค่ะอยากเป็นหมอลำอีหลีค่ะแต่ว่าเป็นศิลปินอยู่กับค่ายเพลงก็ดีอีกแบบหนึ่งค่ะ แต่ว่าคนเราก็มักบ่คือกันหนูก็มักหมอลำค่ะ
น้องจะโยกย้ายจาก โตเกียวมิวสิกไปอยู่กับแสงทองแพรวาแสงทองถูกไหมลูกให้หนูพูด
ค่ะหนูน้องเพลงเนาะค่ะจุดประสงค์เขามาก็คืออยากเป็นหมอลำแล้วก็ขอบคุณพ่อบิ๊กกับแม่แพรวด้วยค่ะที่ให้โอกาสหนู ได้ ความจริงก็เป็นศิลปินในค่ายโตเกียวมิวสิกเนาะค่ะแต่ว่าพ่อบิ๊กก็ให้โอกาสหนูเลือก หนูก็ขอเลือกอยู่กับแม่แพรวค่ะ
ครับ ก็สามารถ ขึ้นได้สัญญาเราจะมี2ฉบับนะครับ2ฉบับที่เซ็นกันไว้วันที่16ตุลา2556นะครับ แต่เราก็จะไม่เปิดให้อ่านนะครับจะผลครับก็สัญญาก็จะคืนให้โดยแบบไม่มีข้อเงื่อนไขทั้งหมดนะครับรายได้จากออนไลน์รายได้จากงานแสดงตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปก็บริษัทโตเกียวมิวสิกก็จะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอีกนะครับแล้วก็เรื่องของ กฎต่างๆแล้วก็รวมไปถึงค่าปรับที่เริ่มต้น ก็ มูลค่า7หลักก็เราก็จะไม่มีการพูดกันอีกตรงนี้ก็จบที่นี่ แล้วก็เรียนทางเจ้าภาพให้เข้าใจด้วยว่า งานของค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปก็จะไม่ได้มีน้องเพลงเข้าไปในร่วมของไอ้ค่ายเพลงนะครับเพื่อความชัดเจนทุกอย่างก็คือหมดสิ้นสุดตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องให้ชัดเจนตั้งแต่วันนี้เจ้าภาพอะไรเงี้ยก็สามารถรับรู้ได้เลยว่าจะ
ที่มามื้อแรกแม่ก็บ่ได้คิดว่า อีหล่าสิได้มาถึงขนาดนี้ แล้วก็ขอบคุณแฟนคลับแฟนเพลงบ้านฮัก แล้วก็ขอบคุณ แล้วก็ขอโทษ คนที่สำหรับคนที่บ่เข้าใจ บาง คำ ตัดสินของอีหล่าว่าอีหล่าเลือกผู้ใดอาจสิบ่เข้าใจจั่งซี้เนาะค่ะแต่ว่าอยากให้รู้ว่าบางเทื่อ จั่งใดล่ะบางเทื่อแบบว่ามันคือความสบายใจ ของเด็กน้อยเนาะค่ะเนาะ ก็ขอบคุณแล้วก็ขอโทษเด้อค่ะหากบ่เข้าใจ